สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะ老师ก็จะมาสอนพยัญชนะสองตัวนะคะโอเคค่ะก่อนเวลาเรียนนะคะขอทำขอมาทบทวนก่อนสระค่ะทบทวนสระนะคะโอเคค่ะอาสระตัวนี้เห็นไหมสระอะไรเด็กจำได้ไหมตอบยิงตอบได้ไหมคะคือสระอาปากนะคะสระอาอาอาโอเคต่อไปสระวัววัววัวเออเออเออสระเออเออนะคะอีอีอีอูอูอูเสียงรถไฟอูสระอูอูอูนะคะอูโอเคอ่ะร้องเพลงว่าอะไรอ่ะอาวัวเอออีอูอูโอเคอีกทีหนึ่งอาวัวเอออีอูอูหกตัวนะคะอาวัวเอออีอูอูโอเคแล้วภาษาจีนมีภาษาจีนมีสี่เสียงสี่เสียงอาอาอาอะโอเคเรียนเรื่องใหม่นะคะแล้วใช่ไหมโอเคค่ะคาบที่แล้วนะคะ老师สอนสอนอ่ะพยัญชนะตัวนี้พูดว่าอะไรอ่ะเกอใช่ไหมคะอ่ะเกออ่านก่อนเกลืออ่ะคำนี้เรียนไปแล้วเกลือนะคะเกลือเกลือเกลือเอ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 ื้อเกื้อเกื้อเกือแปลว่าพี่ชายเกื้อเกือนะเกื้อเกือแล้วก็เกือกับสระอูเกออูกูเกออูกูเกออูกุกเกออู้กู้โอเคเกออูกูนะคะกูเกออูกูเสียงที่สามอ่ะเสียงนี้ยากนะคะเกออูกูกูกูโอเค อ่าวันนี้เรามาเรียนอ่ามาเรียนพยัญชนะตัวนี้กับตัวนี้นะคะ โอเคมาดูก่อน เรียนไปแล้วนะคะ ตัวนี้ว่าเกิดใช่ไหมคะ ที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนะคะเกิดนะคะ แล้วตัวที่สองตัวนี้ก็พูดว่าคือคอควายนะคะคือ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 โอเค แล้วก็ตัว h ตัวนี้ว่าคือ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 โอเคสามคำว่า เกลือ เครือเครือเกลือเครือเครือโอเคช้าๆค่ะ เกลือ เครือเครือโอเคเด็กๆปิดตานะปิดตาปิดตาปิดตาแล้วก็พูดว่าเกลือเครือเครือเกลือคือภาษาอังกฤษตัว G เอาโอเค ต่อไปเคอก็คือภาษาอังกฤษตัว K เคอก็คือภาษาอังกฤษตัว H นะคะอืมเกลือเครือเครือสามตัวนะคะ โอเค มาฝึกสะกดนะ เครือนะคะ เครือก่อน เครือตัวนี้ สระเป็นสระอูนะคะ เคออู คู เคออู ขู เคออู ขู เคออู้ คู่ คู ขู ขู่ คู่ อืม คูนะ เคออู คู เคอตัวนี้ว่าเคอนะ ภาษาอังกฤษว่า K ภาษาจีนว่าเคอ เคอ เคออู คู คูแปลว่าร้องไห้อืมคู คู คูร้องไห้นะคูเหมือนครู ครูร้องไห้ใช่ ครูร้องไห้ คุณครูร้องไห้ ครู ครู ครูแปลว่าร้องไห้นะ ครูค่ะ ภาษาจีนค่ะ อืม ต่อไปคำนี้ว่าคือคือนะคะ อ่า ตัวนี้พูดว่าคือนะคะ ตัวนี้นะคือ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 กับสระเออคือเออคือคือเอือเขือคือเอือเขือคือเอื้อเฮือคือเขือเขือเฮือคือเขือเขือเฮือนะคะคือเขือเขือเฮือคือกับสระเออนะคือเออคือโอเค คำนี้นะคะคือคืออ่ะคือตัวนี้คือตัวนี้คือตัวนี้ภาษาจีนพูดว่าตื่นภาษาจีนแปลว่าตื่นนะคะภาษาจีนนะคะภาษาจีนแปลว่าตื่นอ่ะคือจำได้นะคือนะคะคือเสียงที่หนึ่งค่ะคือคือเออคือมันเขียนยากนะคะคือเออคือคือคือแปลว่าตื่นนะคะคือคือเหนียว奶กินนมค่ะคือคืออะไรบ้างคือเหนียว奶คือเหนียว奶เรียนไปแล้วนะคะคือ水กินน้ำคือนะคะคือแปลว่าดื่มนะคะคือคือคือโอเคคือนะคะอืมเรียนสองคำค่ะคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งเกลือตัวที่หนึ่งเกลือตัวที่สองเครือเครือตัวที่สามเครือเครือเครือโอเคเกลือเครือเครือเกลือเครือเครือนะเกลือเครือเครือโอเคตอนนี้มาฝึกร้องเพลงนะปัวปัวมัวฟัวปัวพัวมัวฟัวสี่คำนะเตอเธอเนอเลอสี่คำเกลือเครือเครือโอเคเราจะเปิดเราจะเปิดคือรูปภาพอืมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะสักครู่นะคะโทษค่ะอ่ะปิดก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่นะเด็กก็ต้องมาเปิดร้องเพลงนะคะเห็นไหมเห็นหรือยังใช่ไหมอันนี้นะเป็นทั้งหมดเลยอ่ะแพ้ชนะทั้งหมดนะเยอะมากค่ะอ่ะเห็นไหมแถวที่หนึ่งนะคะแถวที่หนึ่งปัวพัวมัวฟัวสี่คำเตอเธอเนอเลอก็สี่คำเกลือเครือเครือโอเคอ่ะเราเรียนกี่คำแล้วอ่ะสิบเอ็ดแล้วนะแต่เด็กเก่งมากนะคะร้องเพลงตามเราสี่ทีหนึ่งนะคะปัวพัวมัวฟัวเตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ โอเค อ่ะปิดก่อน อ่ะอีกทีหนึ่งนะอ่ะร้องเพลงค่ะ ยกมือค่ะ อืม ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ อ่ะหยุด เกอ เคอ เฮือ เกอ เคอ เฮือนะ วันนี้เรียนนะคะ เกอ เคอ เฮือ โอเค อ่าถึงแค่นี้นะ หมดเวลาค่ะ ภาษาจีนว่า谢谢老师老师再见โอเค อีกที่หนึ่งค่ะ谢谢老师老师再见再见บ๊ายบายค่ะ。